จังหวัดแพร่ วันนี้กำลังก้าวสู่ความท้าทายกับการเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ นี่คือภาระหน้าที่เป็นความห่วงใยที่เราทุกคนจะร่วมกันมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้ที่เคยสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเรา
โดยสัดส่วนผู้สูงอายุของจังหวัดแพร่เรานะครับ 28.73% นะครับ ซึ่งสูงเป็นอันดับ 2 ของประเทศนะครับ นั่นหมายความว่าประชากรวัยทำงาน 2-3 คนของเราต้องดูแลผู้สูงอายุ 1 ท่านครับ เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันแก้ปัญหาครับผม
จากความมุ่งมั่นในโครงการส่งเสริมสุขภาพวัยผู้สูงอายุระยะที่ 2 ได้ก่อเกิดเป็นเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
เวทีนี้เป็นเวทีที่รวมพลังภาคีและพลังใจ ซึ่งเราภูมิใจมากนะคะที่ได้พบผลงานเด่น นวัตกรรมตั้งแต่การส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ การดูแลระยะกลาง การดูแลระยะยาว ด้วยกลไกขับเคลื่อนของพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่น ตำบล Long Term Care ไปจนถึงการพัฒนาสถานชีวาภิบาลของจังหวัดแพร่ ให้เติบโตไปอย่างข้างหน้าอย่างยั่งยืนค่ะ
ก้าวแรกที่สำคัญ คือการสร้างเสริมและป้องกันก่อนเจ็บป่วยด้วยนวัตกรรม บีมโมเดล โมเดล4มิติส่งเสริมสุขภาพผู้สูงวัย บ้านห้วยอ้อ หมู่ที่ 8 อำเภอลอง
บีมก็คือว่ามันจะหมายถึงว่าแสงนะเจ้าเนาะแสงหรือว่าพลังที่ว่ามันจะเปล่งออกมาเพื่อฉายไปยังผู้สูงอายุเพื่อเปิดได้หันกลับมาดูแลสุขภาพเปิ่นเองได้เปิดพื้นที่ให้เปิ่นได้แสดงศักยภาพเต็มที่
ต้นแบบ 80 ปีฟันดี 20 ซี่ ที่โรงเรียนผู้สูงอายุตำหนักธรรม อำเภอหนองม่วงไข่ ไปจนถึงการป้องกันการหกล้มที่ตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง และการดูแลป้องกันการฆ่าตัวตายที่อำเภอวังชิ้น นับเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งให้แก่ผู้สูงอายุ เมื่อต้องการการรักษา เราต้องทลายทุกข้อจำกัดด้วยโมบายคลินิกจากโรงพยาบาลแพร่ที่ยกบริการทางการแพทย์ไปถึงประตูบ้าน และระบบการดูแลแบบไร้รอยต่อของอำเภอสูงเม่น ที่ทำให้การดูแลต่อเนื่องและทั่วถึง
เราจะเน้นการดูแลผู้ป่วยตั้งแต่ป้องกันส่งเสริม รักษาและฟื้นฟู ในการส่งเสริมสุขภาพ เราก็จะมีเน้นในการทำคัดกรองสุขภาพ 9 ด้าน การทำ Wellness Plan ให้เหมาะสมผู้สูงอายุแต่ละด้าน เมื่อผู้สูงอายุเกิดความเสี่ยงหรือเกิดโรค เราก็ส่งผู้สูงอายุส่งต่อสู่คลินิกผู้สูงอายุคุณภาพที่โรงพยาบาลสูงเม่น เมื่อผู้ป่วยเกิดภาวะติดเตียง หรือว่าภาวะที่อาจจะทำให้ผู้ป่วยทุพพลภาพ เราก็จะมีระบบฟื้นฟู โดยมีนักกายภาพ ทีมสหสาขาวิชาชีพเข้าไปดูแลในระบบของโรงพยาบาลสูงเม่นแบบไร้รอยต่อ ซึ่งจะมีการส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วได้รับการดูแลที่ครอบคลุมมากขึ้นครับ
สุขภาพดีไม่ได้อยู่แค่ในโรงพยาบาล แต่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออาทร ซึ่งเป็นหัวใจของแนวคิด Healthy City Model หรือเมืองสุขภาพดี ที่ตำบลแม่จั๊วะกำลังสร้างให้เป็นรูปธรรม โดยเฉพาะที่หมู่ 8 ซึ่งถูกพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้สุขภาพดีวิถีใหม่ พร้อมสร้างชุมชนที่เป็นมิตรสำหรับผู้สูงอายุ ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีและปลอดภัย
เป้าหมายของเราก็คือการสร้างเมืองที่คนทุกวัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเท้าที่ปลอดภัยสวนสาธารณะที่เข้าถึงง่าย หรือกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ท่านได้พบปะกัน
เราดูแลด้วยใจผ่านกลไกการดูแลระยะยาว หรือตำบล Long Term Care ที่แข็งแกร่ง ใส่ใจในทุกมิติของคุณภาพชีวิต ด้วยการดูแลสุขภาพช่องปาก ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง ที่ตำบลน้ำรัด โดยทีมงานจากโรงพยาบาลหนองม่วงไข่
การทำงานในส่วนนี้นะคะ เราคิดว่า สุขภาพช่องปากค่ะ เป็นประตูสู่สุขภาพโดยรวม สำหรับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ การที่เราลงไปดูแลเนี่ยค่ะ เราในส่วนต้นเราก็คิดว่าเป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายค่ะ แต่เราก็คิดว่าการไปดูแลผู้สูงอายุ การทำงานณตรงนี้นะคะ เราไม่ได้แค่ลงไปทำความสะอาดหรือว่าให้การรักษาผู้สูงอายุค่ะ แต่ว่าเรามองว่ามันเป็นการคืนความสบาย คืนรอยยิ้ม แล้วก็คืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับผู้สูงอายุทุกท่านค่ะ
นอกจากความใส่ใจในรายละเอียดนี้แล้ว กลไกของตำบล Long Term Care ยังถูกเสริมประสิทธิภาพ ด้วยเทคโนโลยีอย่างแอปพลิเคชัน PODD และนวัตกรรมที่เปี่ยมด้วยความรักอย่าง อ้อมรักซักได้ และปลอกข้อมือสายใยรัก เพื่อดูแลผู้สูงอายุได้อย่างใกล้ชิดและปลอดภัย
หัวใจของตำบล Long Term Care คือการทำงานเป็นทีมค่ะ เรามีทั้งเจ้าหน้าที่รพสต โรงพยาบาล2ทีมอสม Caregiver และผู้นำชุมชนค่ะที่ช่วยกันดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในพื้นที่ และมีนวัตกรรมอย่างปลอกข้อมือห่วงใยรัก ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยในการทำงานของเราให้มีประสิทธิภาพค่ะ และการดูแลผู้สูงอายุปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ
ไปจนถึงการดูแลในวาระท้ายของชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรี ผ่านระบบสถานชีวาภิบาลในชุมชน
เป้าหมายของเราคือการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ทั้งในโฮมวอร์ดและสถานชีวาภิบาลในชุมชน เพื่อให้ผู้ป่วยและครอบครัวสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้อย่างมีคุณภาพและสมศักดิ์ศรีที่สุดครับ
ทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์ของการเปลี่ยนความท้าทาย ให้กลายเป็นผลงานเด่นและนวัตกรรม ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการดูแลผู้สูงอายุของเราให้ดีที่สุด และเราจะสานต่อพลังนี้ นำแรงบันดาลใจไปสู่การปฏิบัติจริงในทุกพื้นที่ เพื่อสร้างหลักประกันว่า ผู้สูงอายุทุกคนในจังหวัดแพร่ จะมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยคุณค่า มีสุขภาพดี และมีความสุขอย่างยั่งยืน